อื่นก็ไม่ค่อยซื้อนะ มีปลาทับทิม มีปลาดุกเนี่ย แล้วก็ปลาอะไรอีกอันหนึ่งนะ ปลาทู ปลาทับทิม ปลาดุก แล้วก็ปลาเนื้อปลาจีนที่มันทำไว้สำเร็จรูปแล้วอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ โอเค นี่นะคะ วัตถุดิบในการผัดของเรานะคะ ก็จะมีเครื่องกระเทียมนะคะ แล้วก็มีพริกไทยเม็ดนะคะ พริกไทยเม็ด กระเทียม พริกนะคะ พริกที่จะเอามาตำนะคะ เป็นผัดเผ็ดนะ ผัดเผ็ด ปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดนะ แล้วก็จะมีพริกไทย พริกไทยอ่อนนะคะ พริกไทยอ่อน นี่นะคะ พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อนประมาณ 4-5 กิ่งนะ แล้วก็ใส่ ขิงซอย ขิงซอย นี่ อันนี้เป็นใบโหระพานะคะ ใบโหระพา พูดถูกแล้ว กลัวจะพูดผิดเป็นใบกะเพรา อันนี้เด็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เหี่ยวแล้ว เริ่มเหี่ยวแล้ว ใบมะกรูด ใบมะกรูด1ใบพอ ไม่ต้องใส่เยอะ มันมีให้มาแค่นี้ก็เลยเอาแค่นี้นะคะ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราทอดปลาเสร็จเราก็จะมาทำผัดพริกกันนะคะ แล้วก็มากินข้าวกันนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ Thank you so much ขอบคุณนะคะ จอดไว้ได้เลยนะคะ หรือจะทำธุระก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวแวะมากินอีกทีก็ได้ <laughs> เราก็ยังอะไรนะ เขาเรียกอะไร ยังยึกยื้อยึกยัก ให้เขาอยู่กับเราเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ใครมีธุระอะไรก็จัดสรรเวลาตามสะดวกเลยนะคะ ตามสบายเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มาก็ดีใจ ไม่มาก็ดีใจค่ะ ไม่มาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็รู้อยู่นะว่าแต่ละคนก็มีภารกิจนะ ไปหลังบ้านหรือว่ายังไงก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ ขอบคุณนะคะ เอพีพรพร นอนรอนอนรอ <laughs> ป้าควรขอบ ป้าออนขอบคุณนะคะ ป้าออน ป้าปุ๊ แม่นิวนะคะ เจ๊ตุ่มนะคะ มีตังนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ แมวยิ้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กี้เก๋ไม่ได้ทักทายใครต้องขออภัยนะคะ ขอบคุณนะคะ แมวยิ้ม Happy New Year ทุก love เลยนะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ 23 love 23 ล้านไลค์นะคะ Happy New Year นะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆกันตลอดไปนะคะ เราก็จะอวยพรปีใหม่กันตลอดทั้งไลฟ์เลย ขอวันหนึ่งนะคะ วันนี้ปีใหม่ ขอเป็นวันดีๆนะคะ ของทุกๆคนเลยนะคะ ทุกๆบ้านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ปัญหาใครมีปัญหาอะไรก็แก้ไขกันตามสถานการณ์นะคะ ก็อย่าให้มีเลยดีกว่า <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วนะคะ ทอด เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันออกแล้วก็จะผัดพริกในกระทะนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ น่ากินมากเลย พอละ ทอดมากก็มันก็จะกรอบแล้วมันจะโขงๆเนี่ย มันจะไม่อร่อย ใช่ไหม นี่ โอ้ ปุ๊บ โอ้ยชิ้นน่ากินมากเลย เนี่ยเราทอดแบบนี้ก็ดีนะ เอาแป้งโรยๆอย่างเงี้ย แล้วเนื้อปลาเนี่ย เนื้อปลามันก็จะไม่เละด้วยนะ มันก็จะเป็นชิ้น เนี่ย เนื้อปลาไม่เละด้วย เป็นชิ้นใครชิ้นมันเลย น่ากิน น่ากิน นี่ เนื้อปลาจะหอมหอม หอมเนื้อปลามาก นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเอาน้ำมันออกก่อนนะคะ น้ำมันออกเพื่อเราจะได้ทำต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ วิทน้ำมันออกก่อน ปิดแก๊สก่อนนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ อันนี้ ขอบคุณนะคะ